แฟ กาแฟ กาแฟ อีอ้วน อีอ้วน ใครเป็นอีอ้วน ใครเป็นอีอ้วน อีอ้วน อีอ้วน อีอ้วน
โอ้โห
โอ้ยอีอ้วนอีอ้วนกาแฟ
โอ้โห
ไปเลยไปเข้าบ้านไปหาลุงน้องไปหาลุงน้องโอ้ดูสิเห็นไหมอันนี้อะไรหมูป่า หมูป่าเหรอ อ่ะไป ไปหาลุงน้องไปหาลุงน้อง คิดถึงเหรอคิดถึงเหรอ ขนขึ้นเยอะเลย อ้วนเยอะด้วย เอามานี่เดี๋ยวป้าให้ขนมเดี๋ยวป้าให้ขนม มากินหนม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 เอานั่งลงนั่งลง อ้าว เอา ใช่ โอ้โหอยากกินมากเลยอ่ะอ้าว นี่ อ้าว แฟ นี่ลูก โอ้ยกรี๊ด จะถูกใจเขาเลยนี่ใครคิดถึงนะถ่ายสั้นๆมาให้ดูนะคะ ไปละไปละไปละ เดี๋ยวไปนอนเย็นๆข้างในบ้านนะแฟนะมันร้อนมาก อุ้ยอ้ายตามมาส่งป้าโอแล้วนะคะ เดินตูดบิดเนี่ย ป้าจะกลับแล้วห่วงมาพาเพลิน ฝากลุงเล็กไว้เนี่ย
เดี๋ยวไปหา ไม่เจอแล้วไปดู
ใช่
ที่มาหาพี่ก็จะไม่เล่น รถมาแล้วมันก็ไป
<laughs> ไม่ร้อนเหรอแฟร์
แล้วเดินเดี๋ยวมันก็เดินกลับ
โอ้ยอุ้ยอ้ายเห็นไหมแดดร้อนโอ้โห นั่นไงวิ่งไปใหญ่เลย ลุงน้องก็เจอเขาแล้วนี่เมื่อเช้าอ่ะ เขามาส่งป้าโอ เดี๋ยวไว้ค่อยไปเที่ยวกรุงเทพลูกเดี๋ยวป้าค่อยมารับไปนะ ดมใหญ่ดมใหญ่ไม่มีใครฉี่ล้อหรอก ไม่มีใครฉี่หรอก
น้องไอ้นั่นไม่มา
พาเพลินไม่มาลูกพาเพลินไม่มาลูก
ลูกไปหาพาเพลินใหญ่
โอ้พาเพลินไม่มา
พาเพลินไม่มาลูก
ดมดมหาพาเพลินหาพาเพลินใหญ่เลย
เพลินใหญ่
อ่ะหนูกลับบ้านก่อน นะ
ไปกลับบ้าน
กาแฟกลับบ้านก่อนลูกมันร้อน ดมเดี๋ยวดมหาพาเพลิน